สวัสดีค่ะเจอกับคิตตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้คิตตี้จะพามาวัดพนัญเชิงค่ะ อยู่จังหวัดอยุธยานะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปกันเลยจ้า ขวาก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวด้านซ้ายก็จะเป็นทางเข้านะคะ เดี๋ยวเรา ต้องถอดรองเท้าแล้วก็ถือรองเท้าเข้าไปเลยนะคะ ทุกคน เป็นพระจังเด ไปเลยจ้า เราถอดรองเท้าวางไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลยจ้า เข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ด้านขวาก็จะเป็นที่ไหว้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในก่อนเลยค่ะ ด้านซ้ายนะคะก็จะเป็น ถวาย สังฆทานนะคะ แต่เดี๋ยวเราธูปเทียนกันก่อนเลยนะคะทุกคน แล้วก็ชุดละ20 บาทค่ะ สองคนได้ดอกไม้ธูปเทียนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจุด ธูปเทียนขอ พรกับองค์พระกันเลยค่ะ
อืม เออ
ธูปเทียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดแผ่นทองด้านในกันเลยค่ะ เราจุดเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะเบี่ยงมาฝั่ง ขวาค่ะ แล้วเราก็ขึ้นไปด้านนี้กันเลยจ้ะ อุ้ย เดินเข้าไปกันเลยนะคะ เฮ้ยเตงซื้ออันนี้ก่อนไหม เดี๋ยวซื้อก่อน เดี๋ยวซื้อผ้าห่ม เพื่อไปห่มพระด้านบนกันก่อนนะคะทุกคน ชุดละ140ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็หยิบมานะจ๊ะ หยิบมา1ชุดจ้า ไปกันเลย ไปค่ะ เดินเข้าไปด้านในกันเลยเนาะ วันนี้คือวันอาทิตย์นะคะ ทุกคน คนก็จะ เยอะหน่อย นี่จ้า เข้ามาด้านแรกนะคะ เราก็จะต้องจุด เอ้ย ไม่ใช่ เข้ามาด้านแรกเราก็ต้องแปะแผ่นทอง นี่จ้าที่องค์พระด้านหน้ากันก่อนนะคะ นี่จ้าแปะแผ่นทองด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหน้าคนเยอะแล้ว โอ้ติดมือติดมือติดไม้ติดมือ องค์พระสวยมากค่ะ นี่จ้าเราเข้ามาแล้วนะคะ สวยงาม ยายอยู่ไหนโอ้โหด้านหน้าเลย อ๋อขึ้นไม่ได้เหรอ โอ้ สาธุเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเขาว่าห้าม เขาไม่อนุญาตให้ไปติดด้านบนนะคะเราก็ต้องถวายวางไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาป้องกันการเบียดแล้วก็การติดโควิดนะคะทุกคน เราได้อยู่แค่นี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ขอให้ได้บุญกันทุกคนเลยนะคะ ผู้ที่มาดูวิดีโอของคิตตี้นะคะ เราไหว้องค์พระเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวนต่อไปเลยจ้ะ นี่ค่ะแล้วเราก็จะออก ไปฝั่งนี้กันเลยค่ะ ออกฝั่งด้านหลังนะคะ มาตีฆ้องก่อนนะจ๊ะ จ้าเฮงๆค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถวายสังฆทานกันก่อนนะคะทุกคน สาธุกันค่ะ แล้วก็ไปถวายแด่พระนะคะ น้ำ อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเรามากรวดน้ำพร้อมกันเลยนะคะทุกคน แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันเลยจ้า เขียนป้ายทางไปแพเลี้ยงปลานะคะ เราตรงไปกันเลยค่ะ ถ้ามาถึงแล้วนะคะ อุ้ย ก็จะทะลุ ตรงฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ ฝั่งนี้ เป็นปลาคาร์ฟ โหมองไม่ค่อยเห็นนะมันเบลอๆน้ำมันสะท้อน เราตรงไปกันเลยค่ะ เราซื้ออาหารมานะคะ แล้วเราก็จะมา ให้อาหารปลาตรงนี้ค่ะ โอ้อย่างเยอะอะทุกคน นี่ นี่ค่ะปลาเยอะมากค่ะ ดูเยอะทุกฝั่งเลยค่ะทุกคน โห ผ่านมาให้เลยนะคะเดี๋ยวเราให้ปลากันค่ะ
ตัวมึงก็มึนนะ มึนแบบ
อุ้ย
โอ้ลูกค้าเยอะๆแบบนี้เลย
ค่ะค่ะเธอ
ลูกค้ามาอุดหนุนเต็มเลย
ครับ มามามา ครับ มา
เอ๊
ดูพ่อให้นะ ดูนิวเยียร์นะ
เปียกเปียก
นิวเยียร์
เอ้ย นี่ป่ะ ใช่ป่ะ
ให้ไปเลยค่ะสมาชิกของเราดูปลาอยู่ค่ะ พี่ตี้เขาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย